สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก ค่ะทุกคน ตอนนี้ปิ่นอยู่ที่ไหนรู้ไหม จริงๆแล้วอ่ะ ปิ่นเลิกงานเสร็จตั้งใจจะไปเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะกะตะค่ะ แล้วก็เดินเล่นหน้าหาดกะตะ แต่ปิ่นได้ยินข่าวว่าที่นี่เนี่ย ที่โครงการ The Beach Plaza กะตะเนี่ยค่ะ เขามีกะตะ Walking Street โอ้โห เปิดใหม่เลยค่ะทุกคนดูดิ เห็นไหม วันที่ สิบเก้า มกราถึง สิบเก้า กุมภาค่ะ หนึ่งเดือนเต็มเลย ปิ่นเป็นคนชอบของใหม่อยู่แล้วค่ะทุกคน มาเลยจัดเลยเนี่ย มันเป็นทางผ่านก่อนที่จะไปหาดกะตะค่ะ ปิ่นเลี้ยวขวาเข้ามาเลย ไปกันค่ะ ทำเวลาเพราะเดี๋ยวปิ่นต้องไปออกกำลังกาย ปิ่นจะพาทุกคนมาดูว่าเขามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ร้านแรกเลยนะ อันเนี้ย ร้านแรกเดินเข้ามาก็เจอเลย มาค่ะ ไป ไปต่อ ถ้าเกิดสมมติว่าใครบังเอิญว่าจะมาเที่ยวภูเก็ตอะนะ แล้วก็ search เจอคลิปนี้ของปิ่นอะนี่ค่ะ เป็นหนึ่งทางเลือกนะทุกคน เขาเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นนะ ทุกคนจะไปเดินหน้าหาดนั่งเล่นหน้าหาดก่อนก็ได้ แล้วก็มาเดินที่ถนนคนเดินตรงนี้ค่ะ อยู่ในโครงการ The Beach Plaza กะตะ นี่ค่ะทุกคน ปิ่นจะให้ดูแต่ละร้านแต่ละร้านเลยนะ ของใหม่สดๆซิงๆ เพิ่งเปิดเลยค่ะ ในย่านกะตะถนนคนเดิน มาเลยมาเลยตามปิ่นมา มีอะไรบ้าง เดี๋ยวปิ่นพาไปดู นี่ค่ะ ปิ่นก็ตามสไตล์ของปิ่นอะนะ ปกติปิ่นถ่ายปิ่นจะไม่ให้ระวังมากเลยค่ะ ไม่ให้ติดคน ปิ่นจะถ่ายแต่อาหารแบบนี้นะ ให้ทุกๆคนดูค่ะ นี่น่ากินมากเลย ปิ่นก็เล็งไว้อยู่นะร้านนี้อ่ะ อื้อหือ ของโปรดปิ่นเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆนะทุกคนเนี่ย ดูดิ สดๆค่ะ ไป ไปต่อผลไม้ก็มี ไปเลย ปิ่นพยักหน้าขอเจ้าของร้านนะ <laughs> ถ่ายหน่อย เขาก็น่าจะรู้ค่ะ แต่ปิ่นจะไม่ให้ถ่ายติดเจ้าของเขานะ ไม่ให้ถ่ายติดคน นี่ค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ นี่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  เดี๋ยวถ่ายติดคน รีบไปค่ะ รีบแพนกล้องไป นี่ทุกคนดูดิ ฟู้ดทรัคก็มาค่ะ มีโต๊ะให้กินด้วย เห็นไหม อันนี้น่าสนค่ะ ดูดิ โอ้ อันนี้น่าสน นี่น่าสน อันนี้ฟินกว่าค่ะทุกคน ดูสิ โอ้โห เป็นหนึ่งทางเลือกนะ ใครมาเที่ยวกะตะหรือพักย่านกะตะค่ะ จะหาของกินวันนั้นปิ่นไปเห็นในเพจเพจหนึ่งค่ะ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกะตะ แล้วเขาก็ไปขอความเห็นว่าเออเนี่ยตอนนี้นะเขาอยู่กะตะกะลนอะหาของกินไม่ได้เลย เขาต้องขับรถไปกินในเมืองอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ปิ่นก็รีบเลยนำเสนอเลย เห็นไหม เขาเปิดแล้วนะ ถนนคนเดินกะตะ นักท่องเที่ยวคนไหนมาเจอคลิปนี้ของปิ่นนะ เดี๋ยวปิ่นจะทิ้งพิกัดไว้ข้างล่างก็ตามแมปมาเลยเห็นไหม มีดนตรีสดด้วยทุกคน โอ้โหฟินมาก น้องเขาร้องเพราะมากค่ะ ปิ่นเพลินเลย เออ แต่ว่าเอาเสียงน้องเขาเข้ามาในคลิปไม่ได้นะ ติดลิขสิทธิ์ มาค่ะ ฟังเสียงปิ่นไปก่อนนะทุกคน นี่นี่ปิ่นแอบดูน้องเนี่ย น้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ ร้องเพลงเพราะมาก เพราะสุดๆเลย โอ้โห โอ้เพลิน เนี่ยค่ะ มานั่งกินนั่งดื่มนั่งฟังเพลงดนตรีสดๆกันอย่างฟินเลย แล้วคราวนี้เนี่ยเขาเปิดใหม่ใช่ไหมทุกคน ร้านค้าน่าจะยังไม่เต็ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้มันเป็นวันไหว้ด้วยค่ะ เป็นวันไหว้เนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเที่ยวปีใหม่จีน เออ ปกติร้านอาหารก็ปิดสามวันติดนะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ค่อยมีร้านค้าเท่าไหร่ เนี่ยดูบรรยากาศสิทุกคน โอ้โห วิวดีมากค่ะ อากาศดีมาก โล่ง โล่งสุดๆเลยค่ะ หายใจแบบโล่ง เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแบบว่าหลังคาอะไรเงี้ยนะ มันเปิดแบบ เออ โอ้ อันนี้น่ากินค่ะ หอมหอมทุกคน ปิ่นยืนอยู่ตรงเนี้ย หอมมากเลยปลา โอ้โห สุดๆ นี่ค่ะ แล้วก็ทุกคนดูนะ มันจะยาวไปถึงนู่น แต่ยังไม่มีร้านค้า บอกแล้วว่าปิ่นไวไง ได้ยินข่าวปุ๊บปิ่นก็มาเลย นี่ค่ะ ร้านอาหารก็มีนะ ก็มีคนเดิน แล้วก็ปิ่นก็ดูบรรยากาศ โอ้ย ทำไมมันโล่งอย่างนี้ค่ะ เราไม่ได้อยู่ในหลังคาไงทุกคน เราเดินมาอย่างเงี้ย แล้วปิ่นก็ดูบรรยากาศรอบๆอ่ะ ทุกคนดูดิ เนี่ยมันจะเป็นร้านทั้งหมดเลยนะ แต่ปิ่นเห็นชื่อจอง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 แล้วนะ แต่เขายังไม่มาเปิด น่าจะแบบติดตรุษจีนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ อ่า ดูค่ะเนี่ยค่ะ ร้านค้าเยอะมากเลย แล้วก็จะมีป้ายชื่อจองไว้หมดแล้วแหละ แต่ปิ่นมาไวไง <laughs> ปิ่นชอบเหมือนปิ่นไปงานวัดฉลองอ่ะ ก็ไปก่อนใครเพื่อนเลย พองานเปิดจริงๆ ปิ่นก็ไม่ไปละ เพราะว่าคนมันเยอะ นี่ค่ะ โอ้ บรรยากาศปิ่นหายใจโล่งมากเลยทุกคน ปิ่นสูดอากาศอย่างนี้นะ หายใจแบบ อื้อหือ เห็นไหม มีชื่อติดหมดแล้วค่ะ แต่เขายังไม่มาเปิดไง น่าจะจองครบหมดแล้ว โอ้ ดูภูเขาดิ กลางคืนน่าจะสวยนะทุกคน เนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นแบบร้านค้าหมดเลยอะ เออ มีทุกสิ่งอย่างเหมือนกันนะที่ปิ่นดูอะ มีอาหาร เครื่องประดับอะไรอย่างนี้ เสื้อผงเสื้อผ้าก็มีค่ะทุกคน ดูดิ เห็นไหม เออ อันนี้คือร้านที่เขามาเปิดแล้วแหละ มีร้านนี่เครื่องเงินน่าสนใจมากเลย ปิ่นเข้าไปส่องหน่อยนึง เออ แล้วก็อันนี้ก็คือปลายทางแล้วนะ มันก็จะมีเนี่ย เห็นไหม นู่นร้านค้าไปถึงนู่นเนี่ย เห็นไหมทุกคน นู่นนู่นขาวๆนู่นน่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ ซุ้มขาวๆตรงนี้นะ ปิ่นเดินเข้าไปแป๊บนึง แล้วก็ร้านค้าร้านแรกเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ให้ถ่าย เออ ไม่ให้ถ่ายปิ่นก็ เออ ไม่ไป <laughs> ไม่ถ่ายก็เดินกลับ เพราะว่าเราจะไปที่หาดกะตะอยู่แล้วไง อ่า ระหว่างขาเดินกลับนี่ค่ะ ปิ่นก็ดูบรรยากาศ โอ้ อยากแนะนำให้ทุกคนมานะเนี่ย เห็นไหม มันมีแบบ ภูเขาให้ดู แล้วมันแบบอากาศมันโล่งมากเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ เขาไม่ให้เราถ่ายต่อ เราก็ไปเดิน นู่นดีกว่า เดี๋ยวปิ่นจะพาทุกคนไปออกกำลังกายกับปิ่นค่ะ ที่หาดกะตะ เนาะ เออ ก็ยังจะมาดูเขาอยู่นะ <laughs> เขาไม่ให้ถ่ายก็ยังจะ เออ ไปดูบรรยากาศปิ่นอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันโล่งไปค่ะ เขาไม่ให้ถ่ายเราก็ไป มานี่ดีกว่าค่ะทุกคน มีเลิฟกะตะ เออ มาค่ะ ปิ่นชอบมันเนี่ยเห็นไหม รู้สึกปลอดภัยไหม มีพี่ตำรวจเดินอยู่ มาค่ะ มาถึงหน้าตรงนี้แล้ว ปิ่นจะพาทุกคนไปออกกำลังกายกับปิ่นก่อนนะ ที่สวนสาธารณะกะตะ นี่ไง มีพี่รปภยืนอยู่เห็นไหม เราเดินเข้าไปตรงนั้นเลย ไปค่ะ ไปออกกำลังกายกัน ทุกคนเห็นไหม ชีวิตดีดีที่ภูเก็ตค่ะ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สถานที่ออกกำลังกายหลังเลิกงานค่ะ เห็นไหม ดูบรรยากาศทุกคน โอ้โห เป็นสวนสาธารณะกะตะที่ปิ่นชอบมากเลย มันเป็นไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ แล้วก็เห็นไหมทุกคนดูทางเดิน ดูเครื่องเล่นดูอะไรเงี้ย เดินรอบนึงก็ได้เหงื่อนะทุกคน แล้วทางเดินเขาแบบเห็นไหม ปลอดภัย สะอาดสะอ้าน เห็นไหมคะ เนี่ยเดินรอบนึงก็อยู่หมัดแล้วนะทุกคนนะ เดินหลังจากที่เรานั่งทำงานทั้งวันอะเนาะ ปิ่นนั่งทำงานแต่เช้าแล้วก็นั่งอยู่ในออฟฟิศนั่นแหละ เดี๋ยวเป็นออฟฟิศซินโดรมแน่เลยปิ่นว่านะ ต้องขยับร่างกายหน่อยนึง เลิกงานก็มาเลยค่ะ ทุกคนเห็นกลมๆนี้ไหม อ่า มันมีคลิปหนึ่งอะที่ปิ่นมีครูเต้อะที่เขาสอนซุมบ้าเนี่ยเขาจะมาเต้นตรงเนี้ย แต่เขาน่าจะเต้นเสร็จแล้วอะไม่เจอ โอ้ไม่เจอครูเต้ นี่ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนก็เดิน หรือว่าจะจ็อกกิ้งก็ได้เนี่ย สูดอากาศบริสุทธิ์ อืม อารมณ์สวนสาธารณะ นี่ค่ะ ภูเก็ตของเรา โอ้โห ชีวิตชิลมากเลย ปิ่นชอบชีวิตปิ่นที่ภูเก็ตมาก เห็นไหมทุกคน รถก็ไม่ได้ติดเท่ากรุงเทพมากมาย แต่มันก็ติดนั่นแหละ แต่มันก็ อืม มันก็ดีกว่านะ ปิ่นว่าปิ่นชอบที่นี่มากกว่า ดู เดินสักรอบหนึ่งนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เห็นเงาคนเมื่อกี้ไหม เขาจ็อกกิ้งอยู่ แต่ปิ่นไม่ให้ติดเขาไง อ่า นี่ ถ้าเดินเสร็จแล้วทุกคนทำไงต่อรู้ไหม ก็เดินข้ามถนนไป มันก็เป็นหาดไงทุกคนดูสิ เนี่ย หาดกะตะ ปิ่นกำลังมายืนเล็งอยู่ข้างบนนะว่าปิ่นจะลงบันไดไหนดี มันมีทางลงไปหาดอะหลายบันไดมากค่ะ ปิ่นก็ส่องก่อนว่าตรงไหนมันหนาแน่น ตรงไหนมันเบาบาง ยืนส่องก่อน มุมนี้ลงไปนะ เห็นไหม บันไดขวามือค่ะ ถ้าลงไปตรงนี้เราจะไปอยู่ตรงไหน อันนี้เรา อืม เห็นไหม ชีวิตแบบสุขแสนจะสบายที่ภูเก็ตค่ะ สวนสาธารณะก็มีทะเลก็มี อ่ะ จะเดินไปทางไหนอ่ะ ปิ่นก็ส่องดู เดินลงบันไดไหนดีอ่ะส่องอีกมุมหนึ่งทุกคนดูดิคนเยอะมาก ถ้าทุกคนไปดูคลิปเก่าๆของปิ่นนะ ตอนประมาณเดือน อืม มิถุนาปีที่แล้ว <laughs> คนไม่มีเลย เออ ปิ่นมีคลิปอยู่นะ ที่ปิ่นมาเดินอ่ะ ปิ่นชอบมาหน้าหาดไง หลังเลิกงานน่ะ ไม่ใช่มีคนแบบนี้นะ โล่งมาก บางทีก็มีปิ่นอยู่คนเดียว กับนักท่องเที่ยวอีกคนสองคน เออ นั่งเหงาเหงา นั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล แล้วทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ค่ะ มากะตะไม่เหงานะ ร้านค้าทั้งนั้นเลยยาวเหยียด ทุกคนดูดิ แล้วตรงนี้มันก็เป็นฟุตบาทให้เราเดินใช่ไหม ซ้ายมือมันก็เป็นทะเล เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เราจะเดินไปสุดทางตรงนี้ก็ได้นะ ฟุตบาทเขาสะอาดค่ะ เดินออกกำลังกายรอบนึงไปกลับก็เหนื่อย ทุกคนดูดิ ดูบรรยากาศดิ สุดแสนจะโรแมนติก นี่ค่ะ ร้านค้าทุกคนจะเอาอะไรอ่ะ มีหมดค่ะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องเล่นทะเลอะไรอย่างเงี้ย ห่วงยงห่วงยางอาหารการกิน โห กะตะนี้เพียบพร้อมจริง เห็นไหม โอ้โห ดูบรรยากาศค่ะ ฟินน่าดู เราก็เดินออกกำลังกายไปอย่างเงี้ย เดินไป แล้วก็ดูวิวไป ได้เหงื่อเหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหม เขาเริ่มมีกีฬาทางน้ำแล้ว อืม เดินเพลินไหมทุกคน ปิ่นก็เดินสวนสาธารณะรอบนึง แล้วก็เดินหน้าหาดอีกรอบนึง พอได้เหงื่อแล้วก็ยืดเส้นยืดสาย หลังจากที่แบบนั่งอยู่เก้าอี้อยู่ที่โต๊ะทำงานอยู่หน้าคอมนั่นน่ะ ปวดตาปวดไหล่ปวดอะไรหมดเลย เออ เลิกงานเสร็จก็มารีแลกซ์แบบนี้ค่ะ ดูทะเลดูผู้คนไป เห็นไหม สมองโล่งๆเบาๆ แล้วก็หิวอะไรก็หาอะไรทานนั่งริมหาดเนี่ยค่ะ สักพักก็กลับบ้านนอนไปค่ะ